แต่พี่วัด
โอ้เสียงก๊อกเลยเหรอ
โอ้ดังทุกวัน พี่ที่เราไปแล้วเจอที่ผู้จัดการเขาเป็นเพื่อนของพี่ผมอะนะ
อะไรนะ คิดว่าอะไรนะผู้จัดการนะ
อ๋อผู้จัดการที่เราไปเนี่ยเขา
โอ้
เขาเป็นเพื่อนของพี่ผม
โอ้
รู้จักกันเขามาทักผมตอนนู้นที่เราไปเดินสายอะ เจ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  ขำแฟนคลับพี่ตุ้ยอ่ะนี่เขาบอกว่า รุ่น รุ่นแฟนพ่อ รุ่นแฟนพ่อเนี่ยก็จับ ไปเป็นเมียพ่อซะหรอก
อ๋อเออ
ตอนนี้เรา มีแต่คนเครียดเพลง เพลงพี่ก็น่าเครียดนะเต้นเยอะ
อืม
ร้องยากอีกไม่ใช่เหรอ
ใช่ เพลงเนี้ยเพลงฝรั่งอ่ะ
กำลัง
มัน
กำลังงงอยู่ว่าพี่ทำไมดูนิ่งๆดูไม่เครียดเลยแต่ถ้าผมเป็นพี่ผมเครียดตายห่าแล้วเนี่ยคือแบบเพลงก็ร้องยากแถมยังกระโดดกระโดดและสองเพลงอีกแล้วมีเล่นไอ้สี่เหลี่ยมบ้าบอนี่อีก ฝึกหลายอย่างจริงๆแล้วไหนจะมาไม่ได้มีเวลาฝึกทั้งวันเดี๋ยวจะมีคลาสนู่นคลาสนี่
เออ พี่เครียดตรงมันขาดเยอะแล้วมันไม่มีเวลามาซ้อมอันนี้ด้วย
ร้องถึงตัวไหนก็ไม่รู้
ตัวอะไรนะ A flat หรือเปล่า
แต่เพลงพี่พี่ก็ต้องไม่เครียดเรื่องตรงที่ว่ามันไม่มันไม่ได้เน้นร้องอ่ะ
เออ
มันร้องร้องไปเหอะมันเน้นโชว์
ไม่แต่ ว่าหมายถึงว่าตอนเรียนอะตอนเรียนแบบ ครูแบบเน้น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 
อืม
จนพี่เครียดไงบางทีอะ
เห็นละครูก้อยใช่ไหม
อืม <laughs> ชาร์จพลังตลอดเลย
เออแกเนจี้เยอะนะครูก้อยอะ
อืมใช่
เหมือนเด็กอะครูก้อย
อาบน้ำไหม
เนี่ยอ่ะ
เข้าห้องน้ำมันปวดท้อง
มาริวนอนแล้วนี่
ลมตึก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 ในท้องตลอด
มาริวนอนไววะ
เออมาเรียเออ ของโบ๊ทพี่ว่าครูต้องไปใส่ให้ตอนบล็อกเวทีแน่
อะไรเหรอ
ภาพโชว์
โชว์เหรอ อืมเห็นว่านั้นเห็นคุณโรจน์คุยคุยอ่ะ เหมือนมีอะไรอยู่ไม่รู้ ผมยังคิดไม่เห็นออกเลยจะมีอะไรวะเพลงมันไม่มีอะไรอ่ะ
มีเพราะว่า ก็อาจจะมีแบบ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อาจจะเป็นแบบที่โบ๊ทบอกก็ได้
บ้า โรย
ถ้าทำอย่างนั้นได้ไหม
โรยสลิงลงมาเลยนะ
ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ
เล่นดนตรีอยู่บนฟ้าเลยโรยลงมาบ้าแล้ว
กล้าไหม
เกินจุด
ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะกล้าไหม
ยิ่งกลัวความสูงอยู่